แค่รู้เรื่องนี้รวยมากยิ่งขึ้นนะคะยุคนี้มีผู้คนมากมายปรารถนาความร่ำรวยนะคะแต่รู้หรือเปล่าว่าบางครั้งเราอาจไม่รู้นะคะว่าคนรวยหรือเศรษฐีนั้นเขารู้อะไรกันคะ่ะและถ้าคุณเป็นคนหนึ่งะคะที่ปรารถนาความร่ำรวยคุณต้องศึกษาและก็เรียนรู้วิธีคิดของคนรวยนะคะ ถ้าเรารู้เรื่องนี้เราสามารถรวยมากยิ่งขึ้นได้อย่างที่เราปรารถนาค่ะนั่นก็คือวันนี้นะคะคนรวยทุกคนนะคะเขารู้หน้าที่ของเขาค่ะทุกๆวันนะคะทุกๆเวลาเขามีหน้าที่แค่วานเมล็ดพันธุ์แห่งไอเดียหรือความคิดดีๆความคิดใหม่ๆนะคะเพราะว่าทุกความปรารถนาทุกความคิดของเราที่วาน ออกไปนะคะจริงๆแล้วรู้เอาไว้นะคะว่าความคิดของเรานั้นเหมือนมเมล็ดพันธุ์ที่เราหว่านลงดินคะ่ะเหมือนมเมล็ดพันธุ์ที่เราปลูกนะคะทุกครั้งที่เราคิดอะไรนะคะเราก็สามารถทําให้สิ่งสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นได้คะ่ะรู้เอาไว้เลยนะคะว่าความคิดคือมเมล็ดพันธุ์ที่เราหว่านนะคะและ จิตของเรานั้นเปรียบเสมือนดินค่ะวันนี้คุณได้วานเมล็ดพันธุ์แห่งความคิดอะไรลงในจิตหรือในดินของคุณนะคะและพอเราได้หวานลงไปแล้วนะคะหว่านมันให้มากที่สุดค่ะเราก็แค่มีอารมณ์ความรู้สึกนะคะเพราะอารมณ์ความรู้สึกมันก็เปรียบเสมือนกับน้ํานะคะเหมือนสายลมแสงแดดสายฝนนะคะที่จะทําให้เมล็ดพันธุ์หรือความคิดที่เราหว่านลงไปนั้นเติบโตค่ะรู้แบบนี้แล้วนะคะคุณมีหน้าที่แค่วานเมล็ดพันธุ์แห่ง คิดถึงสิ่งที่คุณปรารถนาหวานให้เยอะที่สุดเลยคะ่ะเหมือนเวลาที่เราหว่านเมล็ดพันธุ์ผักนั่นแหละเราก็ต้องหว่านเยอะๆเราไม่รู้หรอกว่าอะไรเมล็ดไหนนะคะเมล็ดพันธุ์แห่งความคิดไหนเมล็ดพันธุ์แห่งพืชผลไหนที่มันจะงอกเงยอเติบโตได้ก่อนนะคะแต่สิ่งสําคัญที่สุดเมื่อคุณหว่านมาลงไปแล้วนะคะคุณก็จะต้องลดน้ำพรวนดินด้วยอารมณ์ความรู้สึกของความสุขค่ะ และถ้าเรามีอารมณ์มีความรู้สึกร่วมกับสิ่งที่เราหวานออกไปนั้นมันก็สามารถเติบโตได้นะคะวันนี้นะคะลองกลับไปดูนะคะว่าในชีวิตของคุณนะคุณได้หวานเมล็ดพันธุ์อะไรลงไปในจิตของคุณนะคะหรือในดินแห่งจิตของคุณนั้นนะคะเพราะสิ่งไหนที่เราหวานออกไปนะคะเรายิ่งไอเดียออกไปนะคะมันจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราะคะ่ะทุกวันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราเป็นเพราะว่าเราได้ หวานออกไปโดยที่ไม่รู้แต่ในวันนี้เรารู้แล้วว่าเราควรที่จะหวานเมล็ดพันแห่งความมัง่งคั่งหวานเมล็ดพันธุ์แห่งความร่ำรวยหวานเมล็ดพันธุ์ในสิ่งที่เราปรารถนาลงไปในดินหรือในจิตของเราและรดน้ำารวนดินเขาด้วยอารมณ์ความรู้สึกนะคะรู้แบบนี้ถ้าคุณยิ่งทำคุณก็ยิ่งสามารถ ทำให้ตัวเองร่ำรวยมากยิ่งขึ้นและรวยเร็วขึ้นนะคะปรัถนาความรวยความสําเร็จต้องเรียนรู้นะคะว่าเศรษฐีหรือคนที่เขาร่ำรวยมั่งคั่งนั้นเขาทําอะไรเขาคิดแบบไหนและเอามาฝึกฝนลงมือทําทําซ้ำๆบ่อยๆนะคะแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ